ตานี้เราไปแหละ
วิ่งไปเลยยังไงก็ต้องหาหลุม ในบ้านก็เกิดนะ โอ้ยเฮ้ยเฮ้ยเขามาเขามา ป้าถ้างั้นต้องโซนซ้ายป้าละถ้ามันหาไม่เจอ
คิดว่าเห็นปะ
ได้เหรอ มันไปปิดหลุมนั่นอะหลุม สวัสดีครับสวัสดีครับสวัสดีครับสาวสวัสดีฮะสวัสดีฮะ
เนียนได้ไงวะ
ป้าต้องใช้ตำราเปิดยี่สิบเปอร์เซ็นต์นะ มันมาว่ะเห็นรอยเท้าหมวกหมวกดีหมวกดี พุ่มนี้พุ่มนี้อ่า อ่า <laughs> ตัดคลิปไปหน่อยไหม
What the fuck
ครับ
เดี๋ยว
ตื่นละ ป้า ป้ากลับไปตัดคลิปขอเป็นไฮไลท์ได้ไหม ไปตัดคลิปนี้ไว้หน่อย เฮ้ยใครก็ได้คนดูอ่ะคนดูช่องป้าตัดคลิปหน่อยดิ
กูขำไม่ไหวแล้ว ได้ยังไงวะมันเนียน
ตัดคลิป
มันเนียนได้ยังไง
ตัดคลิปหน่อย
เดี๋ยวผีอ่ะผีอ่ะไม่เห็นแต่ซอมบี้มึงเห็นได้ยังไง
ซอมบี้ก็เยอะใช่ ถ้าไม่ถ้าไม่มีซอมบี้ก็คือ
ก็เนียนก็เนียนอยู่ ซอมบี้ซอมบี้มันเสือกอ่ะ กวนทีน่ะ โอ้ยกูขำ